ผมชื่อเป็นฉีผมคือฉีเทียนต้าเซิงซุนหงอคงนะครับ ก็ ผมมีเจ็ดสองอิทธิฤทธิ์ตาไฟทองคำร่างทองคงกระพัน ขี่เมฆเหาะเหินเดินอากาศได้ ผมไม่ได้เป็นคนบ้านะครับ แค่ ผมเป็นซุนหงอคงคือฉีเทียนไต้เสี่ยฉีเทียนต้าเซิง อ่าเขาเรียกว่า ผู้ยิ่งใหญ่เสมอสวรรค์นะฮะ ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็อยากมาแนะนำตัวเฉยๆก็ ผมเป็นลิง เป็นลิง นะครับ ก็ ความจริงผมมีกระบองด้วยแต่กระบองอยู่ในหูตอนนี้ ก็ไม่รู้ ถ้าอยากได้ก็ต้องเสกออกมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาเสกนะครับ ขี้เกียจ ครับ ก็ ภารกิจของผมก็ตั้งแต่เกิดมาก็เกิดมาจากหินนะครับ ซึมซับไอสุริยันจันทรา ก็กำเนิดมาเป็นหินเป็นลิงตัวน้อยๆก็ไปเรียนกับอาจารย์ที่ ผูถีนะครับเซียนผูถี ก็สำเร็จวิชาที่ผมพูดไปก็ สำเร็จไปฝึกวิชาอมตะ อ่าแล้วก็ พอฝึกวิชาอมตะเสร็จก็มีความลำพองก็ขึ้นไปสวรรค์นะครับ ไปท้ารบกับสวรรค์ เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ยังแบบ ต้องเกรงใจก็เลยแต่งตั้งให้ผมเป็นฉีเทียนไต้เสี่ยนะครับ แปลว่าเป็น มหาเทพเสมอสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่เสมอสวรรค์นะแต่คราวนี้ผมมารู้ทีหลังว่าแบบตำแหน่งนี้มีแค่ชื่อ ผมก็เลยอาละวาดสวรรค์ฮะ ก็เลย ถูกไทซ่านเหล่าจิน ไทซ่านเหล่าจินนี่เป็นหนึ่งในสามเทพของของเต๋าครับ เทพสูงสุดของเต๋าเป็นซันซิง ครับ ก็ถูก จับไว้ใน เตาปรุงยาโอสถทิพย์ครับ ก็ สี่สิบเก้า วันจนทำให้ผมสำเร็จตาไฟทองคำนี่ดูนะครับ ตาผมถึงจะตอนนี้ดำแต่ถ้าอยากให้มันทองหรือเป็นไฟก็ทำได้นะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครปราบ ผมก็หลุดออกมาก็ไม่มีใครปราบผมได้ก็จนพระยุไลมา ก็ ขังผมไว้ที่เขาเบญจคีรีนะครับ เป็นเวลาห้าร้อยปี จนพระถังซัมจั๋งผ่านมา ก็มาช่วยผมไป ตอนนี้ผมก็มีภารกิจที่ต้องไปอัญเชิญคัมภีร์พระไตรพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปคือคุ้มครองพระถังนะครับ เห็นผมใส่ชุดแบบนี้ก็คือนี่เป็นชุดนักศึกษา เพราะว่าผมไปสอบมา คือผมมีสองร่าง ร่างแรกผมเป็นร่างหนึ่งเป็นซุนหงอคง ร่างสองไปสอบมา ครับ ก็หลังจากอัญเชิญพระไตรปิฎกได้ ผมก็ได้ ได้แต่งเป็นได้รับแต่งตั้งเป็นพระพิชิตชัยนะครับ อ่าก็ต่อมาจอมมารหูเทียนก็ยึดของโลกก็มีผม เป็นผู้นำเหล่าเทพ พระอรหันต์ ช่วยกันปราบจอมมารชุดดำแล้วก็อัญเชิญพุทธองค์กลับมานะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมคือมหาเทพแห่งสวรรค์พระอัฐิผู้ยิ่งยงซุนหงอคงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากให้ ทุกคนฟังดีเด็กๆมีจินตนาการนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ ฝากฝาก ฝากบอกไว้ว่า เอ่อฟงหวิน ประสาน จะกลายเป็นมังกร ฉัน นะฮะก็ ฝ่ามือเมคากับเพลงเตะวายุกสิบ ผมเป็นหมดทุกวิชาในโลกนี้นะฮะ <laughs> หลายคนอาจคิดว่า เป็นเรื่องเพ้อฝันงมงายแต่ ผมมีวิชาจริงๆนะฮะ ขอบคุณครับ